สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ กำลังเดินออกจาก ซอยโรงแรมนะครับที่อำเภอแม่แจ่ม <laughs> ได้ยินเสียงไก่ขันชัดมากว่าจะเดินไปดูตลาดนะครับ ตอนนี้ก็ตี 5กว่า จริงๆก็สายแล้วครับสำหรับตลาดทางเหนือ เพราะว่าทางเหนือเนี่ยเขาจะ เดินตลาดกันแต่เช้า เขาเรียกอะไรครับ มีตลาดเต็มตั้งแต่ ตี 2ตี 3นู่นนะครับ มาตี 5นี่ถือว่าตลาดวายแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับนะฮะ กำลังเดินออกปากซอยถนนใหญ่แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายผ่านหน้าอำเภอก็ไปถึง ตลาดครับผม นี่ก็ ปากซอยครับโรงแรมแม่แจ่มแม่แจ่มโฮเทลแต่ว่า ผมพักอยู่ที่ เฮือนแจ่มรัตนะครับเข้าไปด้านหลังอีกหน่อย นี่ก็บรรยากาศยามเช้าครับ ของ อำเภอแม่แจ่ม ด้านนู้นมีเซเว่นนะ ทางนู้นก็ที่ว่าการอำเภอแล้วก็ เลยไปหน่อยก็เป็น ตลาดสดตอนเช้านะครับกาดเช้า ไม่เรียกกาดเช้า ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับตรงนี้มีป้าย แยกด้านหน้านู้นนะครับก็ เชียงใหม่122จอมทอง58ดอยอิน22ครับ อีกฟากหนึ่งของ ดอยอินก็คืออำเภอจอมทองครับผม นี่เราอยู่โรงเรียนอยู่ อำเภอแม่แจ่มครับ นี่เดินผ่านโรงเรียนชุมชน บ้านช่างเคิ่งนะครับสามัคคีวิทยาคาร ก็ บ้าน ตำบลบ้านช่างเคิ่งก็เป็นตรงนี้ครับเป็นตำบลช่างเคิ่งนะฮะ กำลังผ่านหน้า ธกส.ครับ เดี๋ยวนี้มี ATM ด้วยนะครับ แล้วก็เซเว่น ตรงนี้มีร้านเท่ๆอยู่นะครับ อันนี้หญิงไอนะครับมีเมี่ยงปลาทู นี่ฮะตีนไหมจ๊ะ ตีนไก่ซุปเปอร์แซ่บครับผม นี่ก็ ผ่านบ้านไม้นะครับตึกแถวไม้โบราณ ก็เหลืออยู่หน้าอำเภออยู่ 3-4 หลัง ตรงนี้อ๋อตรงนี้สถานีตำรวจภูธรนะครับ ตรงถัดไปเนี่ยอำเภอ ตรงนี้เป็นสามแยกครับสามแยกใหญ่ จำเมืองแม่แจ่มครับผม เดี๋ยวเดินไปตลาดกันต่อครับ นี่ครับ ก็ เดินไปตลาด ถึงตลาดแล้วครับ นี่ขาย มีอะไรขายหลายอย่างเลยครับ มีพริกเดินมะนาว นี่ครับตลาดสดเทศบาลแม่แจ่ม ก็กำลังติดตาม Channel feelthai ใน YouTube อยู่นะครับ FWLTHAI นี่ครับ ตลาดสดแม่แจ่มครับป้ายใหญ่มาก เดินดูกันต่อครับ ตรงนั้นที่ว่าการอำเภอแม่แจ่ม มีไข่ปิ้งทรงเครื่องนะครับ มีไก่ แบบเครื่องในครบ ครับ ตรงนี้สะพานครับ มี ลำน้ำแม่แจ่มผ่าน ครับ ตลาดสด มีหน่อไม้นะครับ ข้าวโพดต้ม มีของสดของคาวด้านนู้นน่าจะเป็น ปลาสดครับอยู่ข้างใน ขายเครื่อง โอ้มีกับข้าวสำเร็จด้วยนะครับ แล้วก็ขายหวยครับ ขนม ของทอด เฮ้ยมีน้องหมามาเฝ้า น่าจะเป็นบางแก้ว หมูทอด หมูปิ้ง ปลาทูครับที่นี่ก็ทอดแล้วก็มีแดงๆหน่อย ก็มีร้านกาแฟยามเช้า แล้วก็ ร้านยังไม่เปิดครับ ทำกับข้าวอยู่ ตลาดแม่แจ่มครับ
จ้า สี่ห่อ
อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับนี่ต้มข้าวโพด
ไปจะไปของพี่ก้อยพ่อว่ามาเลย
ไปกินโอ้
แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube FWLTHAI อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดสมัครสมาชิกติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับจากอำเภอแม่แจ่มครับ